ปั่นเองบ่อืมพร้อมเก็บใกล้ๆนึง เท่าไหร่หัน เออ โอ้ อย่างละห้าอย่างละห้า เป็นนะนี่เออไม่ปลูกเองนี่หลุบเลย อ่า โมมีข้อค่ารถกลับบ้าน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับที่ตลาดท้ายเมืองนะครับมาดูของถูกนะครับ ร้านนี้นะครับ ผักเรายังขายห้าบาทอยู่โอ้โหนะปลูกเองกับมือเป็นบ่นี่ เออผัก อ่าร้านคุณแม่มาอุดหนุนด้วยนะครับราคาถูกมากๆเลยนะครับ ห้าบาทหนึ่งแม่ ขายได้อย่างไรผักอีตูผักกะเพรา เอออันนี้ก็เฮ็ดมัดละสิบบ่
สิบบาท
โอ้ขายหาไปเนาะ ผักกาดดอกเนาะ วันนี้คึกคักจริงๆนะครับต้อนรับอากาศหนาว ที่นครพนมวันนี้ ตลาดท้ายเมืองนะครับหน้าโรงแรมฟอร์จูน สินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ของป่าของ ไอ สินค้าของอยู่ของกินมากพี่สังเงินนี่แม่คือหน่วยใหญ่เท่านี่ มะขามป้อม โอ้เป็น
กินน้ำก็แซ่บได้เขาว่า
กินน้ำกระแซบ
กินนี่กินน้ำก็แซ่บ
กินน้ำแล้วแม่นบอก
หวาน
โอ้กินยา เออแก้ไอเก็บคอมะขามป้อมก็มีเด้อถุงเท่าไหร่แม่ขาย สิบบาท มาขายถูกเนาะเออมะขามป้อมบักถั่ว อ่าทางนี้ก็มีไข่เข่าไข่ลูกไข่ปิ้งไข่ย่าง ห้าหน่วยซาวบาทอืมปิ้งให้พร้อมเนาะ แน่นอนขนาดฮ้อนๆเลยนะครับ สินค้านี่เยอะจริงๆนะครับวันนี้นะครับนี่ก็เป็น ขนม
บาทจ้าโลเดียวสี่สิบค่ะถั่วค่ะถั่ว
นะเว้าใหม่ก่อนนะ
มีถ้าคันกี่ข้านจะได้โลสิบบาทเลยจ้า
อันสุกแล้วโลเท่าไหร่สุกแล้ว
สุกแล้วหกสิบบาทจ้า
มักถั่วเพิ่นว่าสุกแล้วโลหกสิบนะครับ
จ้า
ใหม่ๆเลยนี่ต้มให้แล้วพร้อมนี่
ต้มแล้วพร้อมไปกินเลยค่ะบ่ต้องยากลูกยากเมียจ้า
อ่า พร้อมแกะเลยว่าซั่น มีห่อบักเกาลัดบาดโอ้ย เกาลัดก็มีเนาะเกาลัดโลเท่าใดเกาลัด
เกาลัดร้อยเดียวค่ะ
เอ ม อันนี้ต้มเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ถุงละหกสิบ
ถุงน้อยสาวบาท
อ่าถุงใหญ่
หกสิบโลนึง
หกสิบหนึ่งกิโลนะครับกินเข้าไป เอาจนยืงท้องหมดแล้วเนาะ โอ้นี่ปลานูโลดเลยปลานู
สามร้อย
อาปลานูสามร้อย มันตะแซ่บขนาดเลยเนาะเอาไปหนึ่งเนาะปลานูปลานาง อ่าอีกระปูก็มีบัด อ่าปลาข้อ กบถอดเสื้อ <laughs> อ่าคนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย วันนี้ที่ตลาดคลองถมท้ายเมืองนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นบรรยากาศตลาด อ่าคลองถมที่